ตายแล้วฟื้นไม่รู้ค่ะแต่ถ้าเหี่ยวแล้วฟื้นมีคำตอบค่ะสวัสดีค่ะพบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะกับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะตายแล้วฟื้นยายแมวไม่รู้นะคะแต่ถ้าเหี่ยวแล้วฟื้นทางช่องมีคำตอบนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเหี่ยวแล้วฟื้นทำยังไงไปค่ะ ที่ว่าเหี่ยวนั้นก็คือต้นพืชของเรานะคะเห็นไหมคะต้นพืชที่อยู่ในกระถางนะคะหรือว่าลงดินนะคะแต่ถ้าลงดินนะคะ ทำแบบนี้ไม่ได้นะคะทำได้เฉพาะพืชที่อยู่ในกระถางนะคะถ้าเราไม่ได้รดน้ำเขา 2-3 วันหรือลืมรดหรือว่าไปที่อื่นนะคะไปต่างจังหวัดไปไหนแล้วเราไม่ได้อยู่บ้านไม่ได้รดเขานะคะสภาพของเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเพราะว่าช่วงนี้แดดร้อนแดดแรงอากาศร้อนสุดยอดเลยก็ว่าได้นะคะแห่งความร้อนนะคะก็ส่งผลกระทบให้กับพืชของเรานะคะเห็นไหมคะพืชของเรานะคะไม่ได้รดน้ำเพียงแค่2วันนะคะเป็นยังไงคะเหี่ยวนะคะถ้าเราไม่รดอีกวัน2วันก็คงตายแน่นะคะแต่การเหี่ยวแบบนี้นะคะเราสามารถฟื้นฟูเขาได้นะคะไม่ยากเลยนะคะสำหรับพืชในกระถางนะคะเพื่อนๆกระถางเล็กกระถางใหญ่ก็ ทำได้นะคะแต่ถ้าใหญ่มากๆก็แค่รดน้ำก็พอนะคะแต่ถ้าเป็นกระถางไซส์ประมาณนี้หรือขนาดนี้เล็กใหญ่มากกว่านี้ทำได้นะคะเราแค่นำเอาพืชที่เหี่ยวแบบนี้นะคะมาแช่น้ำนะคะเพื่อนๆก็หาภาชนะใหญ่ๆนะคะใส่น้ำไว้เสร็จแล้วเราก็จะนำ ต้นพืชของเราที่เหี่ยวแบบนี้นะคะลงไปแช่เลยค่ะ ค่ะลงไปแช่แบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะกดลงไปให้จมนะคะ ค่ะเพราะเขาขาดน้ำนะคะเขาถึงเหี่ยวนะคะเสร็จแล้วเราแช่แบบนี้นะคะประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ค่ะหลังจากผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะเราก็จะมาดูต้นไม้ที่ว่าเหี่ยวนะคะตอนนี้นะคะเริ่มฟื้นตัวขึ้นมาแล้วนะคะ เห็นไหมคะใบที่เหี่ยวนะคะกลับฟื้นสดชื่นขึ้นมานะคะเพราะว่าเขาขาดน้ำนะคะแล้วด้วยแดดที่แรงจัดนะคะทำให้เขาใบเหี่ยวนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ การที่พืชของเรานั้นขาดน้ำเหี่ยวใช่ไหมคะเราก็ต้องอย่าให้เขาขาดน้ำนะคะถ้าเพื่อนๆเจอปัญหานะคะกลับมา จากที่เราไปธุระนะคะ 2-3 วันเรากลับมาเจอปัญหาต้นพืชต้นไม้ในกระถางของเราเหี่ยวนะคะแก้ไขด้วยวิธีนี้นะคะถ้าเพื่อนๆอยากให้เขาชุ่มชื้นขึ้นนานๆนะคะเราก็แช่น้ำแบบนี้ไปอีกสักชั่วโมงหนึ่งก็ได้นะคะเพื่อให้เขาได้รับน้ำเต็มๆนะคะเขาก็จะได้ฟื้นตัวนะคะแล้วหลังจากนี้นะคะก็อย่าลืมหมั่นดูแลเขานะคะหมั่นรดน้ำเขานะคะเขาก็จะไม่เหี่ยวแบบนี้นะคะตอนนี้แดดร้อนแดดแรงนะคะต้องดูแลเป็นพิเศษนะคะสำหรับต้นพืชต้นไม้ที่อยู่กับเรานะคะเขาจะได้ไม่จากเราไปนะคะนี่ก็จะเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆจากทางช่องยายแมวพาทำนะคะถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นำไปใช้นำไปทำก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเราแล้วก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพต้นพืชต้นไม้จะได้อยู่กับเราไปนานๆค่ะ